สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัญชันตุสัพพโร วินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขี ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง พลังชยสิทธิธนังลาภโสทิภคยสุขังพลังสิริยุจวันโนจะโภคังวุเทียจยสวาสตวสาจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเตภวตุสาภมะพลังรัก สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพ อนุภาเวนัสทธาโสเทียภวันภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ ฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ญาติโยมว่าตามนะ พุทโธเมนาโถ เอาใหม่ดังๆ 1 2 3 พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเรา
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเรา
พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเรา
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเรา
พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเรา
ว่าพระพร้อมกันนะ ก่อนที่จะว่าพระโยมตั้งใจว่าตาม ด้วยอำนาจแห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งใจทำบุญ ในวันอาสาฬหบูชา เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และขอบูชา ผู้มีพระคุณทุกท่าน มีบิดามารดาเป็นต้น ด้วยอำนาจแห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยครอบครัว ได้บำเพ็ญแล้ว คุณในพระพุทธศาสนา ทั้งทานศีลภาวนา พร้อมด้วยบุญกุศล คุณงามความดี ทั้งในปัจจุบันชาติ อดีตชาติ ขอผลบุญทั้งปวง จงตามคุ้มครองรักษา ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยครอบครัว และหมู่คณะ ให้มีความสุข มีความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย ให้เป็นบัณฑิต ให้เป็นนักปราชญ์ ให้เป็นเศรษฐี ผู้ใจบุญ ได้สร้างบุญบารมี ให้สมปรารถนา ดำรงวงตระกูล ให้มั่นคงแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร แห่งวงตระกูลตลอดไป ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ ขออุทิศให้ บุพการีชนทั้งหลาย ญาติกาทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ทุกผู้ทุกนาม ให้รับรู้ทราบ และอนุโมทนา ให้มีความสุข มีความเจริญ ในสัมปรายภพ ด้วยอำนาจแห่งบุญ
ด้วยอำนาจแห่งบุญ
ขอแผ่ไปถึง
ขอแผ่ไปถึง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา ประเทศชาติบ้านเมือง ทวยเทพเทวา ทุกชั้นฟ้า ให้รับรู้รับทราบ และอนุโมทนา และโปรดอำนวยอวยพร ประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยครอบครัว ให้มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลก และทางธรรม และเป็นปัจจัยนิสัย แห่งพระนิพพาน ในอนาคตกาล แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในภพนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตีขึ้นเต็มบนวัดเนี่ยเอาธูปเยอะๆหน่อยมาให้โยมแล้วเทียนด้วย เทียนเล่มเล็กๆมีเยอะ ตีเอาหน่อย เอาเตรียมแล้วเราเอาจุดเลย จุดธูปด้วย แจกเลย ไม่ต้องรีบ จุดธูป แจกองค์ ละ3 ดอก3 ดอก ถวายพระก่อน แจกเลย นิมนต์พระตั้งแถวเลย ตั้งแถวเรียง
ลมแรงยังดี
เราใช้ธูป3 ดอก เพื่อบูชาศีลสมาธิปัญญา อะไรที่เป็นศีล ให้เรามีความเรียบร้อย อะไรที่เป็นสมาธิจิตจะได้ไม่วู่วามไม่ตกตกใจ ปัญหาที่เกิดขึ้นขอมีปัญญาแก้ไข ให้สำเร็จ ต่อไปก็จะเป็นการเวียนเทียนสามรอบ ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ โพธิ์ต้นนี้มีอายุยืนยาว กว่า 200 ปี ตั้งแถวเรียงหนึ่งพระสงฆ์ตั้งแถวเรียงหนึ่ง ญาติโยมก็เช่นกันเดินตามพระสงฆ์ ต้องรีบ สบาย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สาอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังวาหนังจตุสัจจาสพัง ระสังเยปิวิงสุนาราสภาตัณหังกราทโยพุทธาอัตทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตอิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนดัญโยปิติภาคัสมิงโมคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุปาสง วามโสตะเก เกสันโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสปีโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโป โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชิสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสาชาลันตาสีลเตเชนะอังคมังเกสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชชะขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุทธกัง อา ชทนังอาสิเสสะปาการสังกิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตปิตาปิสัญชาตา พาหิรัชชันตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสติเกนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุปุตโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโย ธัมมานุภาวปาลิโตจารามิ ชินะปัญชเร ติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธาสัพพธัมมา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาสวัสดี ภวันตุเต โมทนาบุญทุกคนนะ ให้บุญสำเร็จผลให้สมปรารถนาทุกประการ